สวัสดีค่ะเด็กๆป.2 ทุกคนนะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ บ่ายครูส้มเองนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่า เมื่อวานใช่ไหมคะเราเรียนเรื่อง ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักไปแล้วใช่ไหมวันนี้เราจะมาแปลงร่างกันนะคะ เราจะมาแปลงร่างจำนวนนะคะ จากจำนวนจำนวนหนึ่งเราจะแปลงร่างให้เป็นตัวเล็กๆเล็กๆเล็กๆเอามาบวกกันนะคะเรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆเราทบทวนก่อนนะคะ ตัวเลขนี้ที่คุณครูเขียนไว้ อันนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่า อะไรคะ143ใช่ไหมคะ143เรามาดูค่าในแต่ละหลักกันเลยเด็กๆลองนับซิหลักอะไรหลักสุดท้ายเป็นหลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวเลขอะไรอยู่ในหลักร้อยคะเลข1นั่นเองใช่ไหมคะ1อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะก็มีค่า100ใช่ไหม ต่อไปหลักร้อยและหลักอะไรคะถอยลงมาก็เป็นหลักสิบเลขอะไรอยู่ในหลักสิบคะเลข4 4ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะก็มีค่ากี่สิบ40นั่นเองใช่ไหมคะตัวต่อไปหลักหน่วยใช่ไหมคะหลักหน่วยเป็นเลขอะไรคะเลข3ก็มีค่า3นั่นเองใช่ไหมคะ ถ้าในหลักร้อยก็จะเป็นร้อยขึ้นไปใช่ไหมคะถ้า1เลข1ก็เป็น100เลข2ก็เป็น200ถ้าในหลัก10เลข4ก็เป็น40เลข5ก็เป็น50ไปเรื่อยๆทีละ10ทีละ10ถ้าหลักร้อยก็ทีละร้อยทีละร้อยใช่ไหมถ้าหลักหน่วยก็ทีละ1ทีละ1ใช่ไหมคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าในแต่ละหลักเนี่ย1เนี่ยในหลักร้อยมีค่า100 4ในหลัก10มีค่า40 3ในหลักหน่วยมีค่า3อันนี้คือเรามองแบบแยกร่างใช่ไหมคะเรามาดูกัน คุณครูมี143คุณครูอยากจะแยกร่างตัวเนี้ย แยกไปตามหลักเนี่ยแยกเป็นอะไรได้บ้างเด็กๆลองช่วยครูหน่อยสิคะเราก็ไปดูหลักแรกเลยเลขอะไรคะที่คุณครูวงกลมไว้เลข1ไล่หลักอะไรคะหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะเด็กๆมีค่า100เราก็แยกร่าง1ออกมาเป็น100แบบนี้ ตัวต่อไปตัวที่2หลัก10ใช่ไหมคะหลัก10เป็นเลข4ครูก็จะแยกร่าง4ออกมาเป็นกี่สิบเป็น40ตัวต่อไปตัวที่3ค่ะหลักหน่วยใช่ไหมคะเลข3แยกร่างออกมาเป็นเท่าไหร่คะก็มีค่าเท่ากับ3ดังนั้นเนี่ย143ของครูสามารถเขียนแยกร่างออกมาได้เป็น143เท่ากับ100บวก40บวก3การแยกร่างแบบนี้เราเรียกว่าการกระอะไรคะกระจายเหมือนตอนที่เด็กๆเรียนตอนป.1 ใช่ไหมแต่ตอนนั้นเราจะแยกร่างแค่เลข2หลักแต่ตอนนี้เราจะแยกร่างเลขหลายหลักแล้วนะคะเพราะฉะนั้น143ก็จะแยกได้เป็น100บวก40แล้วก็บวก3นั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆยากไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาแยกร่าง robot กันค่ะดูซิ robot ถือเลขอะไรไว้ฝั่งนี้ มีเลข 2 เลข 9 เลข 0 ใช่ไหมคะ มีทั้งหมด 3 ตัว เด็กๆลองอ่านสิคะ อ่านว่าอะไร 290 อ่านว่า 290 ใช่ไหมคะ เรามาดูตัวแรกในหลักสีเขียวเรียกว่าหลักอะไรคะ หลักร้อย พี่โรบอทถามว่าเลขอะไรอยู่ในหลักร้อย เด็กๆก็ตอบไปว่าเลขอะไรคะ เลข 2 อยู่ในหลักร้อย 2 ในหลักร้อยเราก็นับทีละร้อยไป 2 ครั้งใช่ไหมคะ เพราะอยู่ในหลักร้อย 2 ในหลักร้อยก็มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า 200 นั่นเองใช่ไหมคะ ตัวต่อไปหลักร้อยแล้วต่อไปเป็นหลักอะไรคะ หลัก10เลขอะไรคะ เลข 9 เลข 9 เราก็จะนับทีละ 10 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเลข 9 ในหลัก 10 ก็มีค่ากี่สิบคะ ก็มีค่า 90 คุณครูก็แยกร่าง 9 ตัวนี้ออกมาได้เป็น 90 ตัวต่อไป เลขอะไรต่อคะในหลักหน่วย เลข 0 ในหลักหน่วย 0 มีค่าไหมคะ ไม่มี ก็มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า 0 ดังนั้นครูจะเอา 290 ตัวนี้มาแยกร่างได้เป็นอะไรบ้างคะ ได้เป็น 200 บวกกับอีก 90 แล้วก็บวกกับอีก 0 แบบนี้เรียกว่าการกระจายการแยกร่างนะคะ ง่ายไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันเลย เด็กๆมาช่วยครูคิดหน่อยค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ เลข 3 เลข 8 เลข 5 อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ 385 ใช่ไหม 385 เวลาเด็กๆจะกระจายนะคะ จะแยกร่างให้เด็กๆค่อยๆดูทีละหลัก เริ่มจากหลักแรกก่อน หลักแรกเด็กๆเป็นว่ามันเป็นหลักอะไรนะ จำได้ไหม เลข 3 เลข 3 เลข 3 อยู่ในหลักอะไรคะ หลักร้อย เลข 3 ใช่ไหมอยู่ในหลักร้อยก็นับไปทีละร้อย 3 ครั้งก็มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า 300 นั่นเองใช่ไหมเลข 3 ตัวนี้กระจายร่างได้เป็น 300 ตัวต่อไปเลขอะไรคะ เลข 8 เลข 8 เลข 8 อยู่ในหลักอะไรเอ่ย หลัก 10 หลัก 10 แล้วก็นับทีละ 10 มีค่ากี่สิบคะ เลข 8 กระจายร่างไปได้เป็น 80 นั่นเอง หมดหรือยังคะ ยังค่ะ เหลือตัวสุดท้ายคือเลขอะไรคะ เลข 5 เลข 5 อยู่ในหลักหน่วย ถ้าในหลักหน่วยเรานับทีละ 1 ใช่ไหม เลข 5 5 หน่วยก็เป็น 5 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเลข 5 ก็แยกร่างได้เป็น 5 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเขียนในรูปการกระจายของ 385 ได้เป็นเท่ากับ 300 บวก 80 แล้วก็บวกอะไรคะเด็กๆ บวก 5 นั่นเองใช่ไหมคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปตัวอย่างนี้ผ่าน ทีนี้ เมื่อคุณครูอธิบายเสร็จไปแล้ว คราวนี้เด็กๆมาดูกันในแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกไป หน้านี้ค่ะ หน้าที่มีผู้หญิงเต้นระบำถือดอกไม้อยู่นี้ เด็กๆเปิดขึ้นมาค่ะ เมื่อวานเราทำหน้าข้อ 1 ไปแล้วใช่ไหมคะ ได้ทำแต่หน้า 1 เพราะเราดูแค่เลขประจำหลัก วันนี้เราจะมาดูหน้านี้ เราจะมาเขียนอยู่ในรูปการกระจายกันด้วยนะคะก็คือเป็นแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ข้อนี้ เราสามารถเขียนตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนในรูปกระจายของเลข 4 เลข 1 เลข 3 อ่านว่าอะไรคะ 413เด็กๆไปดูข้อนี้นะคะ 413ใครอยู่ในหลักร้อยคะ เลขอะไรอยู่ในหลักร้อย เลข 4 อยู่ในหลักร้อยใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใส่ลงไป 4 อยู่ในหลักร้อย ก็เติมเลข 4 ลงไปตรงนี้ 4 ในหลักร้อยก็นับทีละร้อยไป 4 ครั้งใช่ไหม4 อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า 400 ต่อไป เลขต่อไปเลขอะไรคะ เลข 1 1 อยู่ในหลัก 10 ก็มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า 4ไม่ใช่ มีค่า 10 ใช่ไหม1 เลข 1 ก็นับ 10 แค่ครั้งเดียวก็เป็นมีค่า 10 นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปเลขอะไรคะ เลข 3 ใช่ไหม3 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไร หลักหน่วย 3 ในหลักหน่วยเราจะนับทีละ 1 3 ในหลักหน่วยก็นับไป 3 ครั้งก็เป็น 3 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอา 413 มาเขียนในรูปการกระจายแยกล่างได้เป็นอะไรคะ 413 เท่ากับเอาหลักร้อยมาก่อน หลักร้อยก็คือ 400 หลัก 10 ก็คือ 10 แล้วก็บวกกับ 3 นั่นเอง ได้ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ข้อนี้เด็กๆคงทำได้นะคะ ถ้าเด็กๆเขียนไม่ทันเด็กๆกดหยุดไว้ก่อนได้นะคะ ตัวอย่างข้อนี้ผ่านไปค่ะ ทีนี้ แต่ข้อเมื่อกี้เนี้ยมันก็จะยังมีอีกหลายข้อใช่ไหมคะ ข้อที่เหลือให้เด็กๆลองทำดูเองนะคะ ฝึกทำดูนะคะ เราจะได้เก่งเนาะ วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาฝึกฝน เด็กๆต้องฝึกทำนะคะ ข้อ 2 ใหญ่ไปแล้ว ต่อไปเรามาดูข้อ 3 ใหญ่ค่ะ ให้เด็กๆเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย เขียนข้อนี้ในรูปกระจายก็ไม่ยากนะคะ เรามาดูข้อ 1 กันก่อนเลย เด็กๆก็ค่อยๆดูทีละหลัก ในหลักร้อยก่อนใช่ไหม8 อยู่ในหลักร้อยก็มีค่ากี่ร้อยคะ มีค่า 800 เด็กๆก็ใส่อะไรลงไป อันนี้ในหลักร้อยเด็กๆก็ใส่ 800 ลงไป ต่อไปหลัก 10 เลขอะไรคะ เลข 0 0 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า 0 นั่นเอง เด็กๆก็ใส่ 0 ลงไปด้วย จะได้ไม่งงนะคะ ว่าหลักมันหายไปไหน ก็บวกอะไรคะ บวก 0 นะคะ ต่อไป 5 5 อยู่ในหลักอะไรคะ หลักหน่วยก็มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าแค่ 5 นั่นเอง เด็กๆก็บวกอะไรลงไปคะ บวก 5 ลงไปนั่นเอง ได้ไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 อ่านว่าอะไร 442 ใช่ไหม442 เรามาเขียนในรูปการกระจายกันค่ะ เรามาแยกร่างกัน แยกก่อนใครก่อนเลย แยกตัวแรกก่อนเลย ตัวแรกเป็นเลข 4 อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเท่าไหร่ นับ 100 ไป 4 ครั้งก็เป็น 400 เด็กๆก็เขียน 400 ลงไป ตัวที่ 2 หลัก 10 ค่ะ หลัก 10 เลข 4 ก็นับไปทีละ 10 4 ครั้ง 14 ครั้งก็เป็น 40 ก็บวกไปอีก 40 นั่นเอง ตัวที่ 3 เลข 2 ใช่ไหมคะ นับทีละ 1 ไป 2 ครั้ง ก็เป็นมีค่าเท่าไหร่คะ แยกร่างออกมาได้เป็น 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้น 442 เราจะเขียนอยู่ในรูปการกระจายได้เป็นเท่ากับ 400 บวก 40 แล้วก็บวก 2 นั่นเองใช่ไหมคะ ทำได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พอเด็กๆทำข้อ 3 เสร็จแล้ว วันนี้เรามีการบ้านหลายข้อหน่อยนะคะ แต่คงไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆค่ะ ครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้นะคะเรามาดูข้อ 4 กันค่ะ ข้อ 4 ใหญ่ เขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนตามที่กำหนด เขียนตัวเลขแสดงจำนวนตามที่กำหนด เขาแยกร่างมาให้เราแล้ว หน้าที่ของเราคือ เราต้องรวมร่างให้เป็นร่างเดียวกัน อย่างเช่นข้อ 1 เขาบอกว่า 3 ในหลักร้อย แสดงว่าหลักร้อยเราต้องเป็นเลขอะไร เลข 3 หลักร้อยก็อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหน้า เราก็ใส่เลข 3 ลงไปใช่ไหมคะเราก็ใส่เลข 3 ลงไป ต่อไปอันที่ 2เขาบอกว่า 5 ในหลัก 10 ใช่ไหม 5 ในหลัก 10 แสดงว่า 5 เราอยู่ในหลัก 10 ก็เป็นหลักที่ 2 ใช่ไหมคะ ก็ใส่เลข 5 ลงไป ต่อไปเขาบอกว่า 7นะบรรทัดที่ 3 เขาบอกว่า 7 อยู่ในหลักหน่วย 7 ในหลักหน่วย หลักหน่วยอยู่ตัวสุดท้ายเลยเป็นน้องเล็กสุดใช่ไหมคะ ก็เขียนเฉพาะเลข 7 ลงไป รวมแล้วอ่านว่าอะไรคะ 357 ได้ไหมคะเด็กๆ แต่เด็กๆต้องอ่านดูให้ดีนะคะ ว่าตัวเลขที่เขาบอกมาอยู่ในหลักไหน บางทีเขาอาจจะหลอกเราเอาหลักหน่วยขึ้นมาก่อน หรือเอาหลักสิบขึ้นมาก่อน เด็กๆต้องดูให้ดีก่อนนะคะว่าหลักร้อยเป็นเลขอะไร หลักสิบเป็นเลขอะไร และหลักหน่วยเป็นเลขอะไรนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆระบายสีตกแต่งให้ครูให้สวยงามนะคะ ตกแต่งระบายสีไปด้วยก็ได้นะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลย การบ้านวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะทำจนถึงข้อ 4 ใหญ่ อันอื่นยังไม่ต้องทำนะคะ แต่ครูยกตัวอย่างให้เพียงแค่บางข้อเนี่ยครูก็จะยกตัวอย่างให้เฉพาะข้อ 1 เล็กข้อ 1 ย่อย ข้อ 2 ย่อยหรืออะไรเงี้ย ข้อที่เหลือเด็กๆก็ต้องไปทำเอง เช่นข้อนี้เด็กก็ต้องไปทำข้อ 2 เอง ข้อ 3 เอง ข้อ 4 แล้วก็ข้อที่เหลือเอาเองนะคะ แล้วในบทต่อไปเราจะมาเรียนกันในหัวข้อต่อไปเราจะมาเรียนกันในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ เด็กๆทุกคนน่ารักมาก ทำการบ้านและอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย